สวัสดีครับพี่น้องชาว Garpor Variety ครับคลิปชี้เป้ารถเก่าคลิปนี้ครับ เรามีรถตู้นะมานำเสนอกันเช่นเคยครับนะวันนี้เป็น Toyota ครับเป็นตัว Super Wagon นะ คันนี้เป็นรถปี 2542 ครับ ภาษีหมด ปี 2566 นะครับคันนี้ รายละเอียดเครื่องเดิมครับแอร์เย็นทั้งหน้าหลังครับ กระจกข้างนี่ปรับไฟฟ้านะครับ นี่ทางซ้ายทางขวาครับพวงมาลัย power ครับ เบาะครบครับปรับหมุนได้นะตัวนี้เอาไปทำเป็นรถบ้านหรือว่า รถบรรทุกครับ ได้เลยนะครับนะก็ ถือว่าเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นที่ค่อนข้างจะอเนกประสงค์ครับนะตัว Super Wagon นี่นะครับ คันนี้ผู้ขายตั้งราคาไว้ที่ 119,000 บาทนะครับ รถนี่อยู่ นครนายกนะครับนะ สภาพนี่เจ้าของบอกว่าพร้อมใช้งานนะครับ ก็ราคา 119,000 บาทครับใครรับได้ก็ลองดูแล้วกันนะครับสภาพก็ถือว่า ใช้ได้นะครับนะดูจากภายนอกจากในรูปนี่นะครับ ส่วนรายละเอียดเครื่องยนต์ยังไงก็แนะนำให้ไปดูตัวจริงกันด้วยอีกทีหนึ่งนะครับหรือว่าจะให้เขาส่งคลิปมา ให้ดูก็ได้ครับจะได้ไม่เป็นการเสียเวลาครับแล้วก็ถ้าตัดสินใจยังไงเบื้องต้นแล้วมันถูกใจพอใช้ได้ก็ค่อยไปดูกันอีกทีหนึ่งครับก่อนตัดสินใจจ่ายเงินนะครับ ช่องทางการติดต่อก็ลิงก์ Facebook เจ้าของรถด้านล่างคลิปเช่นเดิมครับในลิงก์ก็จะมีเบอร์โทรไว้นะครับ ส่วนลิงก์ไหนเข้าไม่ได้ก็แสดงว่าเจ้าของนั้นขายไปแล้วนะครับนะ ก็มีโทรกันมาสอบถามกันอยู่เรื่อยๆครับว่าทำไมพี่ลิงก์มันเข้าไม่ได้ครับ ก็แสดงว่ามันขายไปแล้วนะครับนะเพราะช่องนี้ คนติดตามส่วนใหญ่ก็เป็นสายรถตู้นะครับนะก็คอยจ้องจะดูหรือว่าจะจับจองครับนะเป็นเจ้าของกันอยู่ครับพอลงปุ๊บแล้วมันตรงตามสเปคที่ ตั้งไว้นี่เขาก็ รีบกันแหละครับนะตอนนี้ก็ ต้องไวหน่อยนะครับนะบางคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะทำไมมันไม่เคย เข้าได้เลยสักลิงก์หนึ่งนะครับนะจริงๆแล้วถ้า เข้าแรกๆเนี่ยมันเข้าได้แน่นอนครับเนี่ยยังไงก็ ต้องลองดูแล้วกันนะครับเพราะรถมัน ผู้ติดตามนี่ก็หลายหมื่นคนแล้วนะครับนะรถวันหนึ่งผมก็ลงแค่ไม่กี่คันอะไรประมาณนี้ครับนะ มันก็จะ ไวหน่อยนะครับนะถ้ามันสเปคมันตรงตามที่เราตั้งใจไว้นะครับ โอเคในคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถเข้าใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ